มากันที่อีกหนึ่งคนดีกว่าฮะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะฮะสำหรับเบลล่าราณี
อ่า
คือ
มีภาพออกมาให้เห็นกันว่าเขาไปขอนแก่นกับหวานใจหนุ่มเวียร์
มีภาพ อืม
ศุกลวัฒน์นะครับพาไปเจอคุณพ่อมาที่บ้านสวนจังหวัดขอนแก่นนี่แหละแล้วก็ยังมีภาพนั่งทานข้าวด้วยกันเป็นเมนูประจำท้องถิ่นนะครับก็แนบชิดอบอุ่นในครอบครัวแฟนๆก็แห่แซวกันว่าเป็นการเปิดตัวตำแหน่งว่าที่สะใภ้ขอนแก่นอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่าเออ
อืม ซึ่งเบลล่านะฮะเขาก็ตอบให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ก็คือเขินเลยนะเขาตัวก็บอกว่าพอดีมีเวลาว่างตรงกันก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมคุณพ่อของพี่เวียเฉยๆนะฮะซึ่งก็ถือเป็นการไปเจอคุณพ่อเป็นครั้งแรก
ไปเจอพ่อเป็นครั้งแรก
พี่เวียพาไปเจอพ่อเป็นครั้งแรกนะฮะได้ไปดูสวนได้ไปดูที่นาของคุณพ่อนะฮะนักข่าวก็แซวว่าไปดูลาดราวหรือเปล่า ทางในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเบลล่าก็บอกว่าไม่ใช่แค่ไปดูว่าคุณพ่อทำสวนอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเห็นแล้วคุณพ่อก็ปลูกหลายอย่างมากๆนะคะเป็นแบบผสมผสาน
เออ อ่า
ส่วนภาพที่นั่งทานอาหารอีสานกันนะฮะเบลล่าก็บอกว่าเป็นทางถนัดอยู่แล้วแหละและพ่อของพี่เวียก็ชอบทานข้าวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะก็เลยมีภาพออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะนักข่าวถามต่อว่าคุณพ่อได้ถามไหมว่าจะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเบลล่าก็บอกพ่อไม่ได้ถามอะไรเป็นพิเศษนะฮะแค่บอกว่า ให้รักษาสุขภาพนะลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเบลล่าก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปหาคุณพ่ออีกนะฮะ
อื ม อื มจ้าไปฟังกันหน่อยไหมดูไปดูกับอากับกริยากันดีกว่า
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดู ว่าน่าจะเขินเบอร์ไหน
ไม่ใช่ <laughs> แค่ไป แค่ไปเยี่ยมคุณพ่อพี่เวียค่ะ
เคยไปเจอท่านมาก่อนหน้านี้
ยังไม่เคยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ คือเหมือนจะ เกือบได้เจอได้เจอหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสจนคราวนี้ก็เลยเออมีเวลาว่างก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมคุณพ่อค่ะ ไม่นะคือคุณพ่อเป็นคนชิลๆอะค่ะเป็นคนแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ไปที่สวนไปดูที่นาอะไรประมาณนี้
ที่ทางของเรา
ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าคุณพ่อเขาเหมือนทำสวนอะไรไว้ที่นั่นอยู่แล้วก็เออพาไปดูว่าเออพ่อทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นค่ะ ทางถนัดอยู่แล้วอ่าส้มตำปลาร้าอะไรอย่างงี้คือแซ่บเลย อันนี้ซื้อมาคือซื้อไปฝากค่ะ
จริงๆคุณพ่อแอบถามไหมคะว่าเอ้ยยังเมื่อไหร่ยังไงใกล้หรือยัง
ไม่มีไม่มีถามอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ แค่ประมาณว่าเออรักษาสุขภาพประมาณนี้ค่ะ
พูดฝากฝังอะไรให้ดูแลพี่เวียยังไงบ้าง
ไม่มีเลยไม่ได้มีแบบพูดอะไรเป็นพิเศษ
ฟ้องอะไรพี่เวียกับคุณพ่อไหม
ไม่ได้ฟ้องค่ะ <laughs>
แต่มีโอกาสก็จะได้ไปอีก
ก็ก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปอีกค่ะไปเก็บผลไม้อะไรอย่างนี้
น่ารัก
อ่าก็น่ารักก็ตอบไปยิ้มไปเขินไปอื
อ่าฮะเดี๋ยวก็คงได้เห็นไปมากขึ้นไปเจอพ่อครั้งแรกแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีครั้งสองครั้งสามนะ
ม นะ
จะเป็นว่าที่สะใภ้อะเนาะขอนแก่นนะ
อ่ะไป